คลิปนี้นะครับ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เรื่องของประกันสุขภาพนิดนึงนะฮะ สำหรับใครที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาแล้ว แล้วหายมาแล้วนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมาขอทำประกันสุขภาพภายหลังจากนั้นนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับ คือ หลายท่านเลยนะครับ ที่ขอเอาประกันสุขภาพเราซื้อประกันสุขภาพค่ารักษาค่าห้อง ค่าชดเชย หรือประกันชีวิตต่างๆนะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเราอาจจะถูกยกเว้นนะครับ ความคุ้มครองเรื่องของค่ารักษานะครับ ที่สืบเนื่องมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า มาก่อนนะฮะ ถ้าเราติดไปครั้งเดียวแล้วไม่มีอาการเลยหรือว่าอะไรเงี้ย คือโอกาสที่เขาจะพิจารณาเนี่ยให้เราเนี่ยถูกยกเว้นได้เนี่ย มีสูงมากๆนะครับ แต่ถ้าใครติดสองรอบนะครับ ถ้าใครติดสองรอบนะฮะ แล้วมีอาการแทรกซ้อนหรือว่าเป็นลองโควิดมาเนี่ย แล้วเกิดจะซื้อประกันประกันสุขภาพนะครับ แน่นอนครับจะถูกยกเว้นความคุ้มครองที่รักษาเกี่ยวกับ สืบเนื่องแล้วแทรกซ้อนมาจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ และอาจจะถูกเพิ่มเบี้ยเสี่ยงภัยด้วยนะครับ ถ้าเรามีอาการนะครับสำหรับคนที่ไม่มีอาการเนี่ยโอเคแน่นอนครับ อาจจะถูกยกเว้นแน่ๆครับ แต่ก็จะไม่ต้องชำระเบี้ยเสี่ยงภัย อันนี้ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาหรือว่าดุลพินิจของทาง บริษัทประกันภัยเลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เขาก็สามารถที่จะเช็คหรือตรวจสอบได้นะครับ ว่าเรามีประวัติการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่ ไม่ว่าเราจะแถลงหรือไม่แถลงนะครับ เวลาที่เราไปเข้ารักษาสมมุติว่าเราซื้อประกันสุขภาพไปแล้วเนี่ย แล้ว เราไม่ได้แถลงเนาะ เราไม่ได้แจ้งว่าเราติดโควิดมาก่อนอะไรเงี้ยครับ แต่ในวันใดวันหนึ่งถ้าเกิดเราเจ็บป่วยนอนโรงพยาบาลนะครับ แล้วอาการเนี่ย ของเราเนี่ย มีคลุมเครือหรือว่าเกี่ยวข้องกับการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เขาจะต้องเช็คแน่ๆครับว่า ประวัติของเราเนี่ยมีการติดเชื้อโควิด สิบเก้า หรือไม่นะครับ ถ้าเราไม่แถลงนะครับ โอเค เขาอาจจะยังไม่ได้แจ้งว่าเราเนี่ย ถูกยกเว้นนะครับ แต่วันเคลมถ้าเขาเช็คเจอครับ เขาไม่จ่ายแน่ๆนะครับ อันนี้นะฮะ อันนี้นะครับ ถ้าใครจะทำประกันอันนี้ต้องทราบไว้เลยนะครับ ประกันสุขภาพนะครับ ต่อไปเราต้องทราบเลยนะครับ ถึงแม้ความคุ้มครองเนี่ย ค่ารักษาพยาบาลด้วยการติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยจะมีเงื่อนไขนะครับ ห้า เงื่อนไขนะครับ ทางสธกำหนด กปภกำหนดนะครับ มันก็เคลมค่อนข้างยากอยู่แล้ว เพราะว่าคือด้วยเงื่อนไขที่เขากำหนดไว้นะครับ เป็นโรคอุบัติใหม่ยังไม่มีประกาศใหม่มาบังคับใช้ ขึ้นมานะครับ แต่ว่าด้วยความที่ถ้าเรา ไม่กังวลว่าเราเนี่ยจะเสียเปรียบบริษัทประกันภัยเวลาเคลมนะครับ ควรแถลงเข้าไปก่อนดีกว่านะครับ ให้เขาเสนอข้อเสนอเรามานะครับ ถ้าเขารับทราบแล้ว ถ้าเราได้รับความคุ้มครองจะไม่ส่งผลความคุ้มครองอย่างอื่นนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ